สวัสดีครับพี่น้อง เนี่ย ยังบ่ทันไปถึงไสเลยพี่น้องเอ้ย ขาตั้งกล้องข่อยห่างอีกแล้ว นี่อันที่สองพี่น้องจ๋า คือยังสงสัยสิเป็นแบบว่าเกี่ยวหวานนี่แหละจ้ะพี่น้อง ล็อกบ่ได้แล้วจ้ะ ก็พยายามเฮ็ดอยู่เด้ มันคือบ่ได้ คือบ่ได้ นี่ก็อีกอันนึง อันนี้ก็ดีอยู่จ้ะ แต่ว่ามันจะมีไฟนำ แต่ว่ายามตั้งน่ะมันขยับพี่น้อง แต่ว่าเวลาเฮาตั้งลงจั่งซี้ มันสิไปตั้งพื้นที่กว้างๆบ่ได้พี่น้อง ขามันบ่ตั้งกว้าง แล้วมันก็สิหนางบ เพราะว่าโทรศัพท์มันหนักแหมพี่น้อง ขาตั้งก็สั้นๆเหี้ยนๆ นี่ก็อีกแบบหนึ่ง มีอีกอยู่สองอันอยู่พี่น้อง แล้วก็ดึกถิ่มไปแล้วแหม เสียดายบักคักเลย ขาสั้นๆ โอ้ย พวกนั้นว่านะ ชีวิตอัน วิถีอันยูทูบเบอร์ กล้องแหม ขาตั้งกล้อง โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย แอนก็สิอันมาเข้าไว้พี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาไปทำความสะอาดเฮือนสะอาดซาน ถางหญ้งถางหญ้าไปจั่งซั้นล่ะจ้ะ ไก่ก็หมักแล้วพี่น้อง แช่ไว้ก่อน ถ้าอันขึ้นมาก็สิได้นึ่งกินเลยพี่น้อง เริ่มภารกิจเลยจ้ะ ในหนึ่งวันของแอน แม่บ้านในสโลวีเนียว่าเป็นจั่งใดพี่น้องเนี่ย ผ้าไปซักก่อน เอาผ้าลงไปซักก่อนจ้ะ ลงไปข้างล่างพี่น้อง ห้องซักสิอยู่ข้างล่างจ้า แต่ว่าอันในห้องน้ำ ตัวข้างล่างตรงนี้ก็มีของแฟน แต่ว่ามันเป็นตัวถังน้อย มันซักบ่ได้หลายพี่น้อง แอนก็จะมาซักอยู่ข้างล่างซะมากกว่าจ้า ผ้านี่ซักมื้อละสองสามรอบได้พี่น้อง แบ่งเป็นผ้าขาวดำ ผ้าไอ้สี ผ้าดำจั่งซี้แหมจ้า บางเทื่อก็เป็นผ้าเช็ด พรมเช็ดเท้า พรม ผ้าล้างมือพี่น้อง ข้อยออกมาแล้วข้อยซักผ้าอยู่แล้ว แต่ข้อยได้ยินเสียงนางนี่ ลาวคือโหยหวนแท้
เสียงดีแท้
ลาวเป็นฮ้องๆแหมพี่น้อง ฮ้องโหยหวน อันเป็นมาช่วงหลังๆพี่น้อง ไปเตรียมผ้าซักผ้าปูที่นอนเตรียมไว้ให้คุณสามีกลับมาสิได้นอนหอมๆพี่น้อง ทำความสะอาดดูดฝุ่นไปจ้า แฟนก็จะนอนห้องข้างล่างนี่แหละจ้า แยกห้องกันนอนเด้พี่น้อง แอนจะนอนกับลูกชาย ลูกสาวก็นอนอีกห้องหนึ่ง เหตุผลที่แอนบ่สามารถที่จะนอนกับสามีได้พี่น้อง หนึ่งคืนนี่แอนจะอยู่อันแบบว่านอนกับอันบางเทื่อก็รถไถ บางเทื่อก็รถแทรกเตอร์ บางเทื่อก็โรงสีข้าวจั่งซี้แหมจ้ะพี่น้อง คือยังแบบเวลาเฮานอนแล้วมันก็สิป่วนอยู่ในสมองของเฮานี่แหมจ้ะ ว่ามันเสียงน่ะ เอาง่ายๆพี่น้อง เพิ่นนอนโกนพี่น้อง นอนโกนแบบรุ่นที่แบบว่าถ้าแอนได้นอนนำเพิ่น นอนนำเพิ่น ห้องเดียวกันนำเพิ่นจั่งซี้ก็คือตื่นเช้าขึ้นมานี่ โอ้ย แอนบ่ได้หลับบ่ได้นอนเลยจ้ะ ตื่นขึ้นมานี่ก็คือบ่ได้นอนนะพี่น้อง ก็คือแบบเพิ่นโกนเสียงดังมากๆ จ้ะ แต่มันก็บ่ได้เป็นอุปสรรคสำหรับคู่แอน เพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดงานบ่เป็นเวล่ำเวลา เพิ่นก็นอนเต็มที่ นอนเวลาใดก็นอนจั่งซี้ ส่วนแอนก็อยู่กับลูก สมัยแต่กี้ลูกน้อยๆ อะพี่น้อง ก็แบบแยกกันนอนเลย เพราะว่าแอนตื่นขึ้นมาแอนก็ต้องให้นมลูกจั่งซั้นจั่งซี้ เพิ่นเฮ็ดงานเวลาบ่ตรงกันจ้ะ เรื่องนี้ก็บ่เป็นเรื่องปัญหาสำหรับครอบครัวแอนเนาะจ้ะเนาะ แอนก็จะได้นอนเต็มอิ่มนำพี่น้อง เพราะว่าตื่นเช้าขึ้นมาปุ๊บ 6 โมงเช้าแอนก็ต้องตื่นแล้ว ตื่นขึ้นมาเตรียมข้าว เตรียมของ เตรียมน้ำ เตรียมเสื้อผ้าให้ลูกไปโรงเรียนจั่งซี้แหมจ้ะ บ่มีปัญหาเรื่องนี้พี่น้อง ก็นี่ล่ะ มาอยู่นำเพิ่น ขนาดอันพี่น้อง ถ้ามื้อใดเพิ่นลืมปิดประตูพี่น้อง ข้อยออกมาเข้าห้องน้ำ ข้อยยังได้ยินเสียงโกนลาว เจ้าคิดเอาโลด ว่าข้อยสินอนนำลาวได้จั่งใดพี่น้อง แบบระทึกมากเลยอะ เสียงโกนลาวอะพี่น้อง โอ้ย นอนนำบ่ได้ดอกเด้อ ข้อยว่า ปูก็บ่ได้ ข้อยเลยว่าเจ้ามาปูเองโลดพี่น้อง ข้อยสิพาหมู่เจ้าไปดูดฝุ่นต่อละพี่น้อง จากที่ข้อยเฮ็ดงานเวียกเฮือนเวียกซาน 2-3 ชั่วโมง ข้อยตัดออกมาให้เจ้าเบิ่งแค่ 10 นาทีส่ำนี้ล่ะจ้ะ จริงๆ มันเฮ็ด 2-3 ชั่วโมงพี่น้อง กว่าสิทำความสะอาดซอกนั่นซอกนี่ มุมนั่นมุมนี่พี่น้องเอ้ย เจ้าอย่าสิว่าข้อยสำบายเด้อ ข้อยบ่ได้สำบายเด้อ ถ้าแฟนบ่ได้ย้ายลงมาข้างล่าง ก็คือข้างล่างนี่ก็คือจะบ่มีคนทำความสะอาดเลยพี่น้อง มันก็สิเก่า มันก็สิหมองไปจั่งซี้แหมจ้ะ เพราะว่าปู่เพิ่นบ่ทำความสะอาดเลยพี่น้อง เว้าไปแล้วก็สิว่าขาย แต่มันก็เป็นเรื่องจริงนะพี่น้อง ที่อยากจะถ่ายทอดออกไปก็คือ เดือนหนึ่งน่ะ แอนจะได้ยินเสียงดูดฝุ่นประมาณอย่างมากสุดก็เทื่อสองเทื่อพี่น้อง ที่เหลือแอนก็บ่ได้ยินแล้วจ้ะ ถูพื้นจั่งซี้ก็ส่ำๆ กันพี่น้อง เพิ่นแบบว่าเพิ่นเฒ่าแล้ว เพิ่นบ่ได้ดูแล แฟนก็คือแบบต้องทุบอันบนบ้านลงมาพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดเป็นระเบียงที่บันไดอันดำๆ ข้างๆ เทิงๆ นั่นล่ะพี่น้อง ถ้าช่างมาเฮ็ดพี่น้อง หาช่างยากยาก ประเทศสโลวีเนียพี่น้อง แบบว่างานจิกๆ จอกๆ งอกๆ แงกๆ จั่งซี้ แบบงานน้อยๆ จั่งซี้ มันจะมีคนแบบเขาต้องว่างอีหลี เขาต้องเสียสละ แบบมาเฮ็ดให้เฮาอีหลีจั่งซี้จ้ะ เพราะว่าเขาก็มีโปรเจกต์เป็นบริษัทเขาใหญ่อยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ แบบต้องไปมีอพาร์ตเมนต์ หรือแบบไปเฮ็ดไปโครงการของเขาจั่งซี้แหมจ้ะ กว่าสิหาช่างมาเฮ็ดได้ก็ต้องถ้าพี่น้องเอ้ย กว่าสิแล้ว เพิ่นก็สิเฮ็ดบันไดลงมานี่แหละจ้ะ เชื่อมต่อจากข้างบนลงมา แต่ว่าข้อเสียก็คือ แอนได้กลิ่นยาสูบพี่น้องน่ะ พี่น้องเห็นบ่เนี่ย ตรงเนี้ยเป็นบันไดตรงนี้ เดี๋ยวสิเอาลูกศรแปะให้ ข้างบนก็ไปตรงนั้น ถ้าช่างมาพี่น้อง ช่างว่าสิ แฟนบอกว่าประมาณวันเสาร์นี่ล่ะ วันเสาร์ช่าง เดี๋ยวสิช่างเขาก็สิมาตัดไม้ที่ตีออกจากเพดานตรงนี้ล่ะพี่น้อง เอามาตัด เอามาเลื่อย แล้วก็มาเฮ็ดเป็นบันไดจ้ะ ลงมาเพิ่นอยากเชื่อมให้มันเป็นโตเดียวกันจั่งซี้แหมจ้า แบบว่าถ้ามันเป็นแบ่งชั้นกันก็สิอยู่ชั้นไผชั้นมันจั่งซี้นะ เพิ่นแบบว่าเดี๋ยวมันสิแบบส่วนโตเกินจั่งซี้นะ แต่ว่าเพิ่นก็อยากแบบว่าให้มาอยู่ใช้ชีวิตร่วมกันจั่งซี้ วันอาทิตย์จั่งซี้ก็มานั่งจ้ะ เบิ่งหนัง จ่ายเงินทาง Netflix จั่งซี้ เฮาอยากเบิ่งหนังเรื่องอิหยังจั่งซี้แหมจ้ะพี่น้อง ก็มานั่งเบิ่งรวมกันจั่งซี้ล่ะ โดนๆ ดอกพี่น้อง แอนยังลงมาถ้าบ่จำเป็น ปกติแอนก็อยู่แต่ห้องครัวพี่น้อง ข้างเทิงก็บ่อยู่ ช่วงนี้ก็สิเอาไปอยู่สวนพี่น้อง แปลงพงแปลงผักจั่งซี้ล่ะ ชีวิตก็อยู่ประมาณส่ำนี้พี่น้อง เฮ็ดแนวอยู่แนวกินเนี่ยจ้ะ ถูไปเนี่ยจ้ะ กว่าสิแล้วเด้อ เจ้าเห็นคลิปข่อยว่าข่อยเฮ็ดส่ำนี้ บ่แม่น 10 นาทีเด้ ข่อยเฮ็ด 2-3 ชั่วโมงพี่น้อง กว่าจะทุกหมอกทุกมุมไป ต้นไม้นี่ก็มักพี่น้อง แอนน่ะมัก แอนมักให้ต้นในบ้านน่ะมีต้นไม้ มันสิได้เบิ่งสดชื่นจั่งซี้นะจ้ะ นี่ก็ตอนนี้ก็ยั้งชั่งไว้ก่อนว่าอย่าเพิ่งซื้อหลายอิหยังจั่งซี้ ย้านมันตายพี่น้อง ก็เบิ่งก่อน แต่ว่าแอนก็เลี้ยงได้อะ เพราะว่าเฮาฮู้ว่าหดน้ำแหน่อิหยังจั่งซี้นะ แต่ว่าแฟนแอนกับปู่เพิ่นเลี้ยงมันตายหมดแล้วพี่น้อง เพราะว่าเขาบ่หดน้ำเนาะ เขาปลูกซื่อๆ แล้วมันปลูกซื่อๆ แล้วมันสิงามได้จั่งใดพี่น้อง ทำความสะอาดบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ปลาแช่แข็งออกจากตู้เย็นข้างล่างจากฟรีซพี่น้อง ซื้อถิ่มไว้ก็สิไปเฮ็ดลูกชิ้นพี่น้อง แอนก็จะเอาแช่น้ำถิ่มไว้ก่อนจ้า เดี๋ยวก็จะเอาบักพริกพี่น้อง เอาบักพริกลงไปย้ายใส่กระถางจักหน่อยพี่น้อง ที่จริงบ่ได้อยากย้ายดอกพี่น้อง เพราะว่าจะปลูกจั่งซี้ล่ะ ย้ายลงปลูกเองได้แหมจ้ะ เพราะว่ามันเปลืองดิน ปีนี้ก็เลยบ่ค่อยอยากซื้อดินพี่น้อง เพราะว่ามันแพงอะ ค่าใช้จ่ายทุกสิ่งทุกอย่างมันราคาสูงขึ้นจั่งซี้ แอนก็เลยแบบจะปลูกใส่กระถาง แล้วก็ยังไปค่อยย้ายต้นกล้าเอาพี่น้อง จั่งใดเขาก็ติดรากไปนำอยู่แล้วจั่งซี้ ก่อนเฮาสิย้ายเฮาก็เอาน้ำหดให้เขาให้ชุ่มๆ จั่งซี้แหมพี่น้อง ก็ย้ายไปพอแบบจะได้งามๆ ปีนี้ก็บ่ได้ปลูกหลายดอกพี่น้อง บักพริกขี้คร้านเก็บ เว้าซื่อๆ ซะ ปีว่างหั้นก็เก็บบ่หมด เสียดาย ถิ่มซื่อๆ จั่งซี้นะจ้ะ ย้ายบักพริกเสร็จแล้วก็มาถางหญ้าพี่น้อง ถางหญ้าถอนบักเม็ด ต้นผักชีพี่น้อง สิเอาไปบริเวณนี้แอนก็สิเอาปลูกบักเลดินแหมพี่น้อง หัวสีแดงๆ อะล่ะ บักเลดินน่ะ ที่หมู่เจ้าเอิ้นน่ะล่ะ หรือว่าหัวไชเท้าแดงน้อยล่ะจ้ะ ก็สิปลูกไว้ให้แฟนจักสองแถวพี่น้อง ขุดดินพรวนดินไปจ้า ก็จะ ส่วนนี้ก็สิ มันมีผักชีอยู่จั่งซี้แหม ก็จะก่นพี่น้อง ก่นออกไปตัดฮากแช่ช่องฟรีซไว้นำจ้า แล้วแอนก็สิไปเฮ็ดลูกชิ้น แล้วก็กินนำลูกชิ้นพี่น้อง ใส่น้ำจิ้มหอมๆ พี่น้อง ช่วงนี้บ่อึดกินเลยเด้อ ผักชีเด้อ งามคักงามแน่พี่น้อง ปลูกไว้หลาย ขึ้นดีตาหน่ายเลยปีนี้ แต่ปีว่างหั้นเว้ย แทบสิบ่ได้กินพี่น้อง เบิ่งกอต้นนี้พี่น้อง เนี่ย ปลูกเดี่ยวๆ เลี้ยงไว้ โอ้ย ปีหน้าต้องหว่านแบบห่างๆ เลยอะ แอนจะหว่านแบบห่างๆ ให้เต็มแปลงผักเลยพี่น้อง เบิ่ง ต้นเดียวแหม ป๊อด ฮากบักใหญ่แหมจ้า สะออนคักพุ้นน่ะ โอ้ย งามคักงามแน่พี่น้อง ข้อยนึกว่าแม่นฮากโสม เนี่ยจ้า ถอนออกมาแล้วได้เคิ่งหนึ่งก็จะเหลือไว้อีกอยู่จ้าพี่น้อง ก็จะมีไว้ให้เด็ดกินเรื่อยๆเลย บัดตานี้บ่ได้ขาดแล้วผักชีพี่น้อง ปีนี้ขึ้นให้ดีคักจ้า แอนก็เฮ็ดลูกชิ้นแล้วแล้วพี่น้อง นี่ล่ะ สูตรมีอยู่เด้อพี่น้อง เข้าไปกดเบิ่งโลดตรงวิดีโอจ้า เดี๋ยวนี้เป็นลูกชิ้นปลา แอนก็จะนึ่งใส่อันตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดหอมๆพี่น้อง เข้าไปเบิ่งสูตรได้พี่น้อง นุ่มเด้งดีคือหยังนี่จ้า ละมุนลิ้นเลย ยำแต่ละเทื่อนี่แบบแทบสิบ่ได้อันยำหลายจั่งซี้นะ แซ่บ แอนมักลูกชิ้นปลาพี่น้อง นี่ล่ะ ถอนผักชีมาแล้ว ได้จั่งซี้ล่ะพี่น้องเนี่ย โอ้ย สะออนสะออน ขาวลังแล้วก็จั๊วะเนี่ย ต้นแบบนี้ได้จัก 10 ต้นนี่ โอ้ย คือสิงามคักงามแน่พี่น้อง ปีหน้าเอาใหม่ วางแผนใหม่จ้ะพี่น้อง งามเขียว มืดก็มีแต่กลิ่นอันผักชีเด้พี่น้อง หอมกุ่นเฮียนอยู่เทิงกลิ่นลูกชิ้นกลิ่นอันนั้น ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า